Thanks to E A for giving me this three kits code.
คิดใหม่ออกแล้วสะใจกับสิ่งนี้มากทุกคน คิดอะไรอะโมโหแล้วนะดีเกิน สวัสดีทุกคนนะคะ ในวันนี้เนี่ย The Sims สี่ ก็ได้ปล่อยสาม kit ใหม่ออกมาฉ่ำๆจุกๆอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้มินจะพาไปดูนะคะว่ามันมีอะไรใหม่บ้างในหมวดหมู่ของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์เอ่ยต่างๆนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่ kit แรกเลยค่ะ นั่นก็คือ Secret Sanctuary นะคะ ไหนดูกันซิว่ามี อุ๊ยเขามีพื้นใหม่เหรอ ไม่มีนี่ เอ้ยมีประตู โอเค ไหนดูประตูก่อนเลยเป็นอันดับแรก โอ้โห สามารถใช้เป็นแบบประตูห้องนอนอะไรแบบนี้ได้เลยทุกคน ดูสีดิ คือได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือมินเข้ามาดูใหม่พร้อมๆกับทุกคนเลยนะ นี่ แล้วเขามีอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นในหมวดหมู่ของ Debug นะคะ มินปิด Debug แล้วก็ Live Edit ก่อน โอเค เก้าอี้นะคะทุกคน แล้วก็โต๊ะเครื่องสำอางไหม เขาเรียกว่าโต๊ะเครื่องแป้งไหมเนี่ย มีกระจกนะจ๊ะ มีเตาผิง โซฟาอีก โอเค แล้วอะไรต่อจ๊ะ Tea tray นี่หรอ อุ๊ย ไหนขอดูใกล้ๆ โอเค โอเค kit นี้มีความแบบอลังการงานสร้างอยู่ทุกคน อันนี้ Jewelry Box ทีวีหรอ สิ่งนี้คือทีวีหรอ เครื่องเพลงอย่างนี้หรอ แล้วก็มีชั้นหนังสือนะคะทุกคน โอเค นางบังคับติดผนังด้วยจ้ะ นี่ความสีของเขา เออ เขาน่าจะเป็นแบบสีเดียวๆกันนะคะทุกคนกับประตูอะไรแบบนี้เนาะ มาเรามาดูกันใกล้ๆค่ะ ชั้นหนังสืออันนี้ก็เลิศอยู่ทุกคน มีสีชมพูด้วยนะคะ สีไม้ก็มี สีไม้เข้มเอย สีไม้กลางๆเอย ไม้เข้มไปเลยก็มี น้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็สีดำ ขาวที่ไม่ได้ขาวโอโม่แบบนี้ อันนี้มันออกครีมครีมหน่อยนะคะ ไหนดูโต๊ะเสริมสวยตรงนี้นิดนึง หุยอันนี้สวยมาก สีนี้เลิศมากแม่ สีสองสีนี้คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะสว่างกว่า มีสีชมพู อุ๊ยอันนี้ก็ดี ไหนขอดูแบบ texture ด้านบนหน่อย มีความท็อปไม้ แล้วก็สีเข้มๆก็มีนะคะทุกคนนี่ อันนี้เป็น feel แบบเรียบหรูเนาะนี่ แล้วก็เก้าอี้นะคะ ขอหันหน้าออกมาทางนี้นิดนึง เก้าอี้ก็ อันนี้เหมือนเก้าอี้กินข้าว <laughs> อันนี้เหมือนเก้าอี้กินข้าว แต่ก็ ก็ ก็ดูดีอยู่นี่ สีนี้เป็นสีโปรดไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็สวยเนาะ เอ้ย ดูดีอยู่ค่ะ เอากลับไปที่เดิม เปลี่ยนสีให้มันเข้าเซตกันด้วย อ่า สักอันนี้ละกัน แล้วก็ถาดอันนี้นะคะ อันนี้มีสีให้เลือกก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็อลังการอยู่ทุกคน มีความทอง Jewelry Box นะคะทุกคนนี่ น่ารักอยู่นะ นี่ ความอลังการนี้ kit นี้ก็ถือว่าอลังการอยู่นะคะนี่ detail เล็กๆน้อยๆอุ๊ยเป็นเป็นคุณนาเป็นใครคะยื่นถือ Plumbob อยู่ด้วยทุกคน และ Plumbob คือชัดมาก <laughs> ต่อมานะคะเป็นกระจกกระจกอุ๊ยเดี๋ยวความหัวใจข้างบนเห็นปะดีมากทุกคนน่ารักสีทองอลังการงานสร้างมากโอ้ได้อยู่เลยเลิศเลยอันนี้เราใช้เป็นสีขาวไปก่อนเลยแล้วกันรูปนะคะรูปด้านบนนี่มีความแบบเหมือนโหลด CC เข้ามาป้ารูปอะนี่เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าอุ๊ยเขาเปลี่ยนรูปด้วยจ้ะเปลี่ยนสีกรอบแล้วก็เปลี่ยนรูปนะคะมีความผีเสื้ออันนี้อีกานี่ก็อีกาเหมือนกันนะคะไม่อันสุดท้ายอ๋ออันนี้นะคะกับอันนี้จะเหมือนกันแล้วก็อันนี้ไม่เหมือนใครเลยเหรอโอ้แต่อันนี้สวยมากเลยอ่ะมีความเขียวมีความฟ้ามีความดอกไม้นะคะต่อมาเลยทีวีก่อนมาอืมอุ้ยอันนี้สวยอยู่ทุกคนมีมีความน้องแมวแมวดำด้วยทะเลป้านี้น่าจะทะเลเลยค่ะโอ้ my god ใช้น้องแมวละกันเตาผิงเอ่ยอะไรเอ่ยเอาไปแต่งพระราชวังได้เลยใครที่สร้างวังสร้างปราสาทอะไรแบบนี้นะคะใช้ได้เลยเนี่ยแล้วก็เครื่องเล่นเพลงไหมอันนี้นะคะสีก็โทนโทนเดียวกันนะคะสีไปด้วยกันได้กับทุกอย่างของ kit เขานี่เห็นไหมทุกคนมันไปด้วยกันได้ต่อมานะคะโซฟาหันให้ทุกคนดูก่อนนี่ไหนดูสีสิจ๊ะนี่สีมีความเลิศเลอ perfect โซฟาตัวละแปดล้านนะคะนี้อุ้ยสีนี้สวยมากสีนี้ดูแบบอูดีมากทุกคนต่อมานะคะ kit ที่สอง Casanova Cave ค่ะอุ้ยเดี๋ยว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 โซฟาหนึ่งอันนี้คืออะไรอ่ะ <gasps> ตู้เย็นจิ๋วทุกคนเรามีตู้เย็นจิ๋วอันใหม่อีกแล้วโอ้ my god อุ้ยที่เล่นเพลงอีกนะคะโอ้ยสองพันยี่สิบห้าเวอร์ดีไซน์แต่ละอย่าง Titan Screen อันนี้เป็นทีวีจอใหญ่บิ๊กบึ้มแบบนี้ทุกคนแทบจะไม่ต้องบิวอะไรแล้วเนี่ยดีมากเลยเขามีไฟปะอ๋อคิดว่ามีไฟนะคะไม่มีไฟเขาเขาเซ็ตเขาเซ็ตดะ <gasps> ทำเกินไปคุณนาทำดีทำถึงอุ้ยเป็น kit ที่มีความประทับใจอีกแล้วอะเอาดีๆปะเอาดีๆเลยรีวิวแบบจริงใจทุกคนใครแบบแต่งบ้านเราขี้เกียจ built-in อะไม่ต้องจ้ะหยิบเพียงสามชิ้นคุณได้อันนี้เลยเขามีเป็นโต๊ะ card table เหรอนี่แล้วอันนี้คืออะไร magazine อันนี้โต๊ะกาแฟอ่ะวางจึ้งแล้วก็เอา magazine วางไว้ข้างบนนี่แล้วทุกคนดูความแบบว่าตรงกลางของโต๊ะนี้อ่ะเราขอแบบว่าเปิดภาคหลักนะคะ base game ดูแล้วก็โอ้โห อะไรมันจะเยี่ยม เยี่ยมยอดขนาดนั้นทุกคนนี่ เราเอาอันนี้ย่อ แล้ว ไงอะจ๊ะ อ๋อปะ โอ้โหเลย แต่ถ้าสมมติว่าเอาอันเนี้ยขึ้นมาแบบ อุ๊ น้องไม้เขามาจากไหนจ๊ะ อะไรแบบนี้ อ่ะวางชั้นไม้ได้ อ่ะวางอย่างเงี้ย คัดกลางได้ไปอีกนะคะทุกคน โอเค อันนี้จะเป็นรูปนะคะทุกคน นี่ อ่า รูปมินตั้งไว้ เอ่อ ตรงนี้ละกันเนาะ แล้วก็มีกรอบรูปมาใหม่อีกแล้วจ้ะ นี่ มีสองอันเหรอ นี่ อุ๊ย รูปดีมาก มันจะทำให้บ้านเราดู modern ขึ้นไปอีกนะคะ ขอเริ่มที่รูปก่อนเลยเป็นอันดับแรก ไม่มีความ จี ที อยู่ปะ <laughs> อ๋อ เป็น feel เสื้อเนอะ โอเค ก็จะเปลี่ยนสีเสื้อไปแบบนี้ค่ะ กรอบยังคงเป็นสีดำอยู่นะคะทุกคน ต่อมาบาร์จ้ะ แต่ว่าเขาไม่มีเก้าอี้บาร์ให้นะ ไหนดูสีสี สีนี้ก็จะมีความ modern นะคะทุกคน นี่ จริงๆเราตั้งประดับไว้แบบไม่ต้องมีเก้าอี้บาร์ก็ได้เนี่ยทุกคน เป็น feel แบบเดินเข้ามาชงเฉยๆนะคะ แล้วเราก็ตั้งบาร์ไว้แบบตรงมุมอื่นอะไรแบบนี้ นี่ขอดูเซ็ตโต๊ะกับเก้าอี้อันนี้หน่อยค่ะ เก้าอี้อันนี้ สีก็ สีก็ดีอยู่ทุกคน อุ๊ย สีนี้ก็สวย สีขาวค่ะไม้ค่ะ นี่สีแดง แดงเลือด แล้วก็อันนี้สีดำนะคะ ต่อไปเจ้าโต๊ะอันนี้ โต๊ะทำเรื่องมาก สร้างเรื่องอีกแล้ว อันนี้คือ โอ้โหทุกคน สีนี้แบบไม่พูดเยอะ สีนี้สวยมาก โอเคไหนไปสีต่อไปค่ะ ไปสีต่อไปกัน อุ๊ย อันนี้อะไรอะ feel แบบเหมือนโต๊ะเป็นคราบเลย นี่ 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 สีแบบ อันนี้ก็ลักชูอยู่เด้อ โต๊ะอันนี้นะคะทุกคน ไหนดูซิว่ามีสี อุ๊ย อันนี้เลิศ top หินด้วยจ้ะ ส่วนใหญ่ใน kit นี้นะคะ จะเป็น top หินนะทุกคน อืม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ เด็กๆอย่าทำตาม นี่ ทุกคนดีมาก ดีมากๆค่ะ นี่ โอเค ต่อไปเครื่องเล่นเพลงอันนี้นะคะ โอ้โห สีแบบผู้ดีเก่า ผู้ดีแบบ ผู้ดี ผู้ดีนะคะ อันเนี้ย โอ้โห แต่อันนี้คือ <laughs> ไม่ได้มาก อันนี้ก็ดี อันนี้ก็สวย อันนี้ modern เลย สีต่างๆของเขาก็ทำออกมาสวยนะคะ นี่ชอบสีนี้มากๆ ต่อไปตู้เย็นนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเซตทีวีค่ะทุกคน นี่ตู้เย็นมีความเหลี่ยม เหลี่ยมจัดนี่ สวยมาก สีแดงอันนี้ก็สวยเนอะทุกคนดูสิ ต่อมาอันสุดท้าย ตู้ built-in ต่างๆนะคะ ตรงทีวีเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีไปแบบพร้อมๆกันนี้ อ๋อ มันมีกรอบรูปอันนี้ด้วย โอเค อุ๊ย สว่างจัด ถูกใจสิ่งนี้มาก ตู้ไม้ แล้วข้างหลังตรงนี้เป็นสีขาวอีก อุ้ย มันจะอะไรเบอร์นั้นคุณนะ ทำดีทำถึงเกินนะคะ อันนี้ก็เป็นสีออก feel แบบ เขียวๆหน่อยเนอะ นี่ ขาวนี้ก็ดีทุกคนดูความ เลิศอยู่ เลิศอยู่ อันนี้เป็น feel แบบเข้มๆ มันเหมือนจะ เป็นสีเหมือนเขียวเข้มนะคะทุกคนอันนี้ อันนี้ก็เป็นเขียวแบบหินๆหน่อยนะคะ นี่ เอาอีอันนี้ก็หิน อันนี้แบบขาว สว่าง รักชื่อ แล้วขาวจั๊วอันนี้คือข้างๆนะคะจะเป็นสีขาวล้วนธรรมดา ข้างหลังตรงนี้ หลังทีวีเป็นลายหินจ้ะ นี่แล้วก็ดำล้วนไปเลยนะคะทุกคน หรูอยู่ สีดำเลิศอยู่ ต่อไปนะคะกรอบรูปอันนี้ โอ้โห อืม โอ้โห อุ๊ย รูปนี้ดีมาก เป็นวิวเมืองต่างๆ นี่ อุ๊ย ยู เอฟ โอ ปะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ นี่เป็นรูปอะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่เหรอ ไอแลนด์เหรอ ใช่ไหมะ โอเค แต่สวยอยู่นะคะทุกคนรูปนี้ ดูมีอะไรดูลึกลับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ Casanova Cave ค่ะทุกคน kit สุดท้ายที่ทำเรื่องมากนะคะ Comfy Gamer ไอโต๊ะคอมอันนี้ก่อนเลยทุกคน ชีทำเรื่องเกิน The Sims อะนี่ คอมค่ะ แล้วเป็นขาแขวนจอแบบนี้ พร้อมกับไมค์ mouse pad อู้ อ่ะ วาง วางเก้าอี้ไปก่อนนะคะ เก้าอี้เป็น feel แบบ นี่ นั่งนุ่มสบายตูด นั่งแล้วไม่มีปวดหลังแน่นอนค่ะ เก้าอี้ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูของต่างๆกันเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแอบเห็นสิ่งนี้ คีย์บอร์ด display โอ้โห สายแบบจัดโต๊ะคอม cozy เนี่ย มันถูกใจเลยสิ่งเนี้ย นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นหนังสือปะ แล้วก็มีไอ้เจ้าอันนี้อีก โอ้โห เราย่อแบบนี้แล้วเอาไปวางแบบใต้โต๊ะได้เลยนะคะ เป็น feel แบบ นี่ เอาไว้รองเท้าจ้ะ เออ แต่ว่าออกมาข้างนอกก่อนแล้วเอาเป็นไซส์ปกติค่ะ โอเค นี่ มีกล้องอันนี้ขอขยายนะ ทุกคนจะได้มองเห็น โอเค แล้วก็อันนี้ ชั้นวางทุกคน นี่ น้องมีชั้นใหญ่ไม่พอ มีชั้นเล็กให้อีกแบบนี้ค่ะ กระถางต้น อุ๊ย กระถางต้นไม้น่ารักมาก คุณนา เฮ้ย อันนี้ไม่เวอร์นะทุกคน อันนี้คือไม่ได้รีวิวแบบได้สปอนและรีวิวอะไรแบบนี้แบบเวอร์วังนะ อันนี้คือถูกใจมากจริงอะย่า เฮ้ย ไม่น่ารักยังไงไหนตอบ ทุกคนช่วยตอบหน่อย เฮ้ย เหมือนเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ figure หรอ เขาเรียกว่าอะไรอะ อันนี้มันคือเหมือนตัวใน My Sim อะไรแบบนี้เลยทุกคน ไอ้เจ้า อันนี้มันเป็นของตัวมาสคอตไหมของ Snowy ไหม ถ้ามินจำไม่ผิดนะคะ ใครรู้คอมเมนต์มาเลย ส่วนไอ้เจ้าวันนี้เนี่ย มันคืออันนี้ปะ มันคูณแล้วมันจะต้องแบบหาความจริงค่ะ นี่ ชัดเจนทุกคน ใช่เลยเห็นไหม ทำดีทำถึงอีกแล้วคุณนากลับมาที่ Comfy Gamer ค่ะทุกคนหูกรอบรูปซิมหนึ่ง โอ้ my god อุ้ยเดี๋ยวนะมีมีพรมด้วยมีพรมด้วยค่ะทุกคนแล้วก็บอร์ดอันนี้เนาะนี่ นี่ไงบอร์ดเนี่ย คือ มันต้องอย่างนี้ปะเขาเขาเกิดมาคู่กันเอาไม่ต้องรู้จ้ะเขาเกิดมาคู่กันแบบนี้คุณนาอุ๊ยอันนี้อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากๆตอนแรกมินแค่อยากเห็นเลยตั้งแต่แบบว่าโต๊ะคอมกับคอมนะโซนตรงนี้แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยมินยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยมาดูพร้อมกับทุกคนนะคะเทียน เฮ้ยเกินอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะโคมไฟ เฮ้ยน้อง ก็มีนี่ทุกคนจรวดโอ้โหอันนี้มันคืออะไรอ่ะ นาฬิกาปลุก เปิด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 ก่อนเปิดไฟก่อนดูทุกคนมีเจ้าโนมด้วย อุ๊ยน่ารักค่ะชอบมากเวอร์มากอะแกเกินไปอ่ะอันเนี้ยคิดอะไรอ่ะโมโหแล้วนะดีเกินนี่มีความหนังสือความหน้าบางทีอ่ะเราก็ต้องการอะไรแบบนี้บ้างอะเนาะเครื่องเขียนเอยใดต่างๆนะคะทุกคนที่เก็บแบบอุปกรณ์ไม่ใช่เครื่องเขียนเออนั่นแหละ My Sticker Collection เอาไว้ข้างๆกันได้มะ นี่ เอาไอ้เจ้าอันนี้ขึ้นมาไว้บนนี้ก่อนละกันนะคะโอเค จากนั้นมีอะไรอีก นี่จอย จอยเกมนี่ แล้วก็นี่กรอบรูปโอ้โห วินี่อันนี้เอาลงมาก่อนทีหนึ่งแล้วเอาคีย์บอร์ดอันนี้นะคะขึ้นไปวางไว้ข้างบนเออเป็นไงล่ะทำถึงเกินปะล่ะไม่มีไม่ได้นะคะทุกคนเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆของมิ้นทุกคนสามารถใช้ promo code mintsher ได้นะคะในขั้นตอนการชำระเงินให้ทุกคนกดไปที่ promo code พิมพ์คำว่า mintsher ลงไปได้เลยค่ะจากนั้นก็กด apply เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะขอบคุณทุกๆคนที่กรอก promo code เข้ามากันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่เรามีหูฟังอีก โอ้โหแล้วนี่คืออะไร ซี พี ยู เหรอเกินเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนเลยค่ะไอ้เจ้าอันนี้ย้ายย้ายไปให้หมดหนังสือเอาขึ้นมา เดี๋ยวนะ อาร์ จี บี เป็น อาร์ จี บี ที่ไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่ทุกคนนุ่มๆละมุนละมุนแบบนี้ค่ะนี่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 สองอันนี้ยังไม่ได้นำ ออกมาวางค่ะนี่อุ๊ยแก้วชานมไข่ ทุกคน จะตุยกับคลิปนี้จริงๆอะน่ารักมากเลยอะ โอเคมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา ดูสีกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมิ้นขอเอาเก้าอี้ออกมาก่อนนะคะแล้วเรา ดูบอร์ดก่อนดีกว่าก็มีสีแบบที่ไม่ได้ฉูดฉาดเลย ดูสิทุกคน สีอันนี้มันจะออกแบบฟ้าๆนะคะนี่เห็นไหม มันจะต้องทำยังไงให้ทุกคนเห็นอ่ะนี่เห็นไหมเป็นสีฟ้าเอาไอ้เจ้าไฟอันนี้มาตั้งไว้ก่อน นี่อ่ะโอ้เลิศอยู่ แล้วก็ชั้นอันนี้น่าจะเป็นในสีเดียวกันทั้งหมดนะคะนี่ทุกคน มันเป็นสีเดียวกันที่ ถูกต้องแบบนี้แล้วก็หนังสืออันนี้ มิ้นขอเอามา เฮ้ยผูกวางไว้บนนี้ก็ดีเหมือนกันเอาเป็นหนังสืออันนี้ก่อนเลยค่ะว่า มีอะไรบ้างเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเป็นแบบที่วางหนังสือเป็น feel แซนด์วิชใช่ไหมะเกินอะบอกแล้วว่าอันเนี้ยเกินมากอันนี้ทำดีทำถึงทำเกินนะคะเกินไปมากเลยอะซื้อไปเหอะคิดเนี้ยมันมีสิ่งที่ดีต่อใจอะเนี่ยทุกคนทุกคนดูสีไปพร้อมๆกันนะคะอืมเกินอะเนี่ยน้องหมาอย่างเงี้ยแมวอย่างเงี้ยมนุษย์ต่างดาวอย่างเงี้ยดีมากเลยอะทุกคนมันเป็นเกมที่เราผูกพันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมแล้วพอแบบ มันมีสิ่งของที่มันแบบดีต่อใจอะมันรู้สึกดีมากมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่เองเทียนเป็น feel แบบลาเต้อาร์ต อืม นี่มี feel โดนัทนะคะทุกคนน่ารักมากไข่ดาวก็มีเอาเซ ต่อไปนะคะหูฟังมินคิดว่าไอ้เจ้าตรงเนี้ยต้องเปลี่ยนลายแน่เลยอะถ้าเราเปลี่ยนสีอะอุ้ยไม่เปลี่ยนแต่เป็น อาร์ จี บี ไหนเราขอลดไฟนิดนึงไฟ อาร์ จี บี ที่ฉูดฉาดนี่อันนี้น่าจะเป็น อ่อนๆโอเคเป็นไฟเฉยๆนะคะทุกคนแล้วก็ อันนี้อันนี้วิสีฟ้าชมพูเหรอจ๊ะ นี่อุ๊ย นี่เป็น อาร์ จี บี ที่ ร้อนแรงนะคะทุกคน แต่จะไม่มีแบบ อาร์ จี บี นุ่มนวลเหมือนอันนี้นะคะอันนี้เขาจะแบบไล่สีด้วยใช่ไหมมีความหลายสี แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบสีเดียวนะคะถ้าไหนเป็นหลายสีเนี่ยมันจะมีความเข้มขึ้นมาแบบนี้เลยต่อมานะคะขอดูเป็นกรอบรูปอันนี้แล้วก็คีย์บอร์ดเอาคีย์บอร์ดออกก่อนไหมคีย์บอร์ดเอาออกมาตั้งไว้หลังโต๊ะก่อน แล้วก็อันนี้นะคะ กรอบรูปแมวถือชานมอุ๊ยแกฉันเกลียดอันนี้ตลกมากไอ้บ้าน้องตาหวานค่ะตาหวานเจี๊ยบเลยน้องคนเมื่อกี้ทุกคน feel น้องแมวโอนอันนี้น่ารักมากตาหวานมากนะคะอุ๊ยมีกรอบสีชมพูด้วยอุ๊ยดอกไม้โอ้โหสายชอบแต่งโต๊ะคอมนี่ต้องถูกใจกับอะไรแบบนี้แน่ๆเพราะว่ามินโคตรถูกใจเลยอันเนี้ยบอกตรงๆนะคะไหนดูจอยนะจอยมีไฟแน่นอนจอยอะ ไม่มีความไฟจ้ะไม่ได้เล่นๆนะเนี่ย ทุกคน โอ้โห มันเลิศเกินอ่ะแก โอ้ อืม อันนี้เป็น อาร์ จี บี ร้อนแรงนะคะ เป็นไฟร้อนแรงอันนี้ แล้วมีสีดำด้วยนะคะ เผื่อแบบ คุณผู้ชายอะไรแบบนี้ชอบแต่งบ้าน สีแบบดำๆเข้มๆอะไรแบบนี้เนี่ย ได้เลยอันเนี้ย ของเนี่ยนอกจากมันจะแบบน่ารักแล้วเนี่ย มันยังเป็น feel แบบคุณผู้ชายได้ อ่า เราเปลี่ยนเคส ซี พี ยู เป็นสีดำอะไรแบบเนี้ย เออ คือดุดันไม่เกรงใจใคร นี่แล้วก็ป้ายไฟอันนี้เปลี่ยนแสงนะคะทุกคน เขาจะเปลี่ยนสีเฉยๆนะ ไม่ได้เปลี่ยนตัวอักษรบนป้ายนะคะ แต่ชอบความแสงอุ่นๆ อุ๊ย ต้นวัวนางมาแอบอยู่ในนี้มินเพิ่งเห็นนะเนี่ย detail เขาน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนอันเนี้ย ชื่นชมในผลงานมากๆ อ๋อ เขาจะเป็น feel แบบเปลี่ยนสีกระถางนะคะทุกคน แล้วก็เป็นสีใบไม้เนอะ แต่ว่าเจ้าต้นวัวเนี่ย ยังคงอยู่ในกระถางเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาเป็นไอ้เจ้าอันนี้ทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วเหมือนกันเนอะ เป็น feel เหมือนตัว My Sim นะคะอันเนี้ย ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ นี่ แล้วก็กล้องนะคะ กล้องอันนี้ นี่ สีเขาไม่ได้มีความฉูดฉาดเลยทุกคน สีแบบดีต่อใจดูอันนี้สิ จึ้งมาก แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นแบบ feel เหมือนที่ปริ้นรูปอะไรแบบนี้หรือเปล่า เป็นสติกเกอร์นะคะทุกคน detail เขาแบบดีอะ ทุกคนคิดเหมือนมินป้าว่าอันนี้มันเป็น kit ที่ ดีต่อใจแล้วก็น่ารักมากๆจริงๆ อันนี้คือ kit number one ของมินละในตอนนี้นะคะ กรอบรูป The Sims สอง ใช่ปะ อันนี้น่าจะยังอยู่ใน The Sims หนึ่งอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าจะสามแล้วมั้งหรือเปล่า อันนี้มันไอ้ภาคอันนั้นอะจำชื่อไม่ได้ นี่แล้วอันนี้เป็น My Sim โอ้ น่ารักมาก น่ารักมาก เขาเอาเป็นความแบบบอกไม่ถูกอะทุกคน มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมากๆเลย แต่ว่าดีจริงๆค่ะ ดีจริงๆ หนังสืออันนี้นะคะ ชั้นหนังสืออันนี้ ความสีละมุนก็มี สีฉูดฉาดก็มีนี่ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีออกแนวแบบโทนละมุนนะคะ นี่ โอเค ใช้เป็นสีฟ้าไปก่อน แล้วก็ที่จัดเก็บอุปกรณ์ใดๆ โอ้ อันนี้ต้องเอาขึ้นมาไว้ข้างบนละ นี่ นี่ทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆ น่ารักมากๆ นี่ทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็น อยากให้ทุกคนได้แบบซื้อไว้เหอะ อันเนี้ย ยังไงก็ได้ใช้ ทุกคนจะได้เห็นสิ่งพวกเนี้ย อยู่ในบ้านแทบจะทุกหลังที่มินสร้างต่อจากนี้ เอาไอ้เจ้าอันนี้ออกมาก่อนนะคะ วางน้องไว้บนอากาศแบบนี้ก่อน เก็บปากกาของกระจุกกระจิกใดๆเนี่ย สีก็คือตามนี้ อุ๊ย สีดำเปลี่ยนหัวนะจ๊ะ มีเปลี่ยนหัวแค่อันเดียว ใช่ไหม เออ มีเปลี่ยนหัวแค่อันเดียวค่ะทุกคน ต่อไป เก้าอี้ก่อน เก้าอี้ก่อน อันนี้เป็นความขาวไม้ สวยมาก อยากให้มีแบบเก้าอี้สีเทาๆดีๆบ้าง อันนี้เทา อันนี้เทาทุกคน ใช่ปะ ได้อยู่ โอเค อันนี้ออกฟ้าๆเขียวๆนะคะ แล้วก็ฟ้า อันนี้ก็เหมือนจะเทา ที่แบบ ไม่ขาวแบบนี้ เออ เป็นฟิลเทาอยู่เนาะ หรือว่าม่วงวะ อันนี้สีชมพูนะคะ สายแบบสายโต๊ะคอมหวานๆ อันนี้สีขาวไปเลย แล้วก็ดำไปเลยนะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูกันที่โต๊ะคอม อันนี้คือไม่พูดอะไรเยอะทุกคน สีนี้เป็นสีโต๊ะคอมที่มินชอบมาก มากๆนะคะ สีไม้กับสีขาว โอ้ย โอ้โห ทุกคนดีเกินอ่ะ พูดคำว่าดีไปแล้วกี่รอบ ใช้สีนี้ไปเลยแล้วกัน สี ซี พี ยู อันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วเนาะ อันนี้นะคะ แล้วมีความแบบมีลายมีอะไรแบบนี้ด้วย น่ารักมาก แล้วน้องเขาไม่ได้เป็นความแบบเหลี่ยมตู้ น้องเขามีความโค้งมนทุกคนนี้ อุ๊ย หัวใจปะจ๊ะอันนั้นน่ะ นี่ อุ๊ย เหมือนจะเป็นสีไม้อะไรแบบนี้ โอเค มินใช้เป็นสีนี้ละกันนะคะ ขอดูแบบว่าแก้วชานมนิดนึงนะคะทุกคน สีต่อไป มีความสีดำ แล้วอันนี้น่าจะเป็นท่านกริมด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นน้องเม่น แล้วก็น้องเม่นอีกแล้วนะคะ สีนี้ก็ดีอยู่นะ สีเขียวนะคะ ใครแบบรักความมัทฉะ สีขาวธรรมดาก็มีนะคะทุกคน อันนี้ดีมาก แล้วไม่มีสติกเกอร์ด้วย เผื่อใครที่แบบไม่ได้อยากได้ความมุ้งมิ้งตะมุตะมิอะไรแบบเนี้ย สีขาวตอบโจทย์ สีเขียวแล้วความไม้คือจะเข้มกว่าอันนี้ปะ อ๋อ ข้างล่างเขาจะเป็นถาดไม้นะคะ ถาดรองแก้วเป็นไม้ อันนี้เป็นไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าสีมันไม่ใช่ไม้ แล้วก็สุดท้ายเป็นสีดำค่ะ หนังสือที่คว่ำหน้าอยู่ตรงนี้ มานานแสนนาน อันนี้ก็ดีเหมือนกันนี่ น่ารัก อันนี้เป็นลายอะไร อันนี้เป็น feel แบบมินิมอลปะ ไม่ค่อยมีลวดลายอะไรอันนี้ โอเค นี่ ลวดลายต่างๆ คือมันทำให้เราแบบว่าเหมือนไม่ได้อยู่ใน The Sims อะทุกคน ลวดลายของเขานะคะ มีความแบบแปลกแยกและแตกต่าง เออ เอ เอส เอ็ม อาร์ คีย์บอร์ดกันหน่อยมา นี่ คีย์บอร์ด ถูกต้อง คือมีความเล่นสีกับคีย์บอร์ด ที่ไม่ได้แบบเป็นสีเดียวทั้งอันนี่ อันนี้เป็นแค่ตัวแบบ spacebar อะไรแบบนี้ โอ้โห อุ้ย เลิศอยู่ แต่มินชอบแบบแถบบนนะคะ นี่ นี่ สีชมพูอันนี้ไปเลยแล้วกัน เอาน้องตั้งไว้ตรงนี้ มีพรมอีกจ้ะ นี่ พรมเขาก็เป็นลายอะไรวะ เป็นถักๆไหม มินว่าน่าจะเป็นแบบพรมถักๆหรือเปล่า ก็มีความละมุนอยู่ นี่ สีตรงนี้มันจะเป็นเขียวๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะออกแบบน้ำตาลชมพู อันนี้ก็จะน้ำตาลไปเลย อันนี้ฟ้าเขียว อันนี้ก็ม่วง อันนี้น่าจะขาวหรือเปล่า แล้วก็อันนี้เทานะคะ ฟ้าขาว แล้วก็เหมือนจะอมเขียวๆหน่อย นี่ คอมพิวเตอร์ นี่ มาเริ่มหนึ่งสองสาม ขาวชมพูอันนี้จะเป็นที่รองเมาส์สีชมพู อุ๊ย ความไมค์ก็เปลี่ยนทุกคนเห็นปะ คีย์บอร์ดเอ่ย ชั้นวางเอ่ย เห็นไหม นี่ อันนี้สีเขียวความมัทฉะ คนที่ชอบแบบสีเขียว เหมือนแบบอยากจะให้แบบ เฮ้ย ห้องเรามันมีความเขียวอ่ะ มันจะได้ดูสบายตาเนี่ย เห็นไหม ก็เอามาเล่นกับสีเขียว ที่แผ่นรองเมาส์อะไรแบบนี้ทุกคนนี่ อย่างเงี้ย คือมันจะดูมีความไปกันได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เขียว อันนี้คือใจรักมัทฉะเลย ทุกอย่างคือเป็นเขียว ทุกคนเห็นไหม คีย์บอร์ดก็เขียว อันนี้คีย์บอร์ดยังคงขาวอยู่นะคะ แต่อันนี้คีย์บอร์ดคือเขียวไปด้วยเลย แล้วจอคือเขียวด้วย จอคือเขียวจ้ะ สร้างเรื่องเกินบอกเลย อันนี้เป็น feel ขาวๆ แล้วก็มันเหมือนมันจะทองทอง แล้วก็อันนี้จะมีความขาตั้งข้างหลังนะคะ ขาตั้งจอข้างหลังเป็นสีดำ แล้วก็ทุกอย่างตรงนี้เนี่ยจะแบบ clean clean ขาวๆ เล่นสีกับสมุดเอาแบบนี้ อันนี้สีฟ้านะคะ แล้วความแบบโลโก้ตรงจอทุกคนเห็นปะ เปลี่ยนสีด้วยนะ แล้วขาตั้งคือเปลี่ยนสีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นฟ้าเขียวๆนะคะทุกคน ขาตั้งข้างหลังจะเป็นสีดำนี่ แล้วก็ต่อไปเนี่ยความม่วง โอ้ my god นอกจากแบบพวกสีขาวสีอะไรแล้วแบบเนี้ยมินก็ชอบสีแบบออกม่วงๆนะคะ หรือว่าอันนี้มันเทาอะ ดูมันเหมือนมันจะม่วงนะ เพราะว่าคีย์บอร์ดเขาเป็นไฟม่วง อันนี้ไฟเขียวๆฟ้าๆน้ำทะเล อันนี้ฟ้า อันนี้ขาวเลย เน้นคุมโทนขาวเป็นหลักอย่างนี้ อ่ะ เปลี่ยนสีแก้วน้ำด้วยให้เป็นสีขาว อันนี้ขาวนี่ ชอบมาก แล้วก็อันนี้ อันนี้ความ อาร์ จี บี แบบหลากสีนะคะ นี่ แต่ก็ยังคงขาวอยู่ แต่ว่าชั้นใต้จอตรงนี้นะคะ ขาจะกลายเป็นขาไม้ละ กับอันนี้ เห็นไหม อันนี้จะเป็นขาไม้ โลโก้ตรงนี้ก็จะออกสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่ง ต่อมาค่ะ จะเป็นในหมวดหมู่ของคุณผู้ชายละ สีดำ แล้วไฟ อาร์ จี บี คือกระแทกตามากเวอร์ อันสุดท้ายเนี่ย อันนี้จะเป็นเคสสีดำ keycap สีขาว เมาส์ ทุกอย่างเป็นสีดำหมดค่ะ มงไมค์เอ่ยใดเป็นสีดำหมดค่ะ ลืมสีไอ้เจ้าหมอนนี้ไปได้ยังไงทุกคนดูสิ ความแบบ อุ๊ย แตงโม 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 เอ้ย ไม่ใช่จ้ะ เนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เลมอนเนาะ หรือว่าส้ม หรือมันคืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุกคน แล้วนี่มีความคุกกี้ อันนี้เหมือนแพนเค้ก โดรายากิ อะไรสักอย่าง แต่ว่าเป็นขนม ไว้ไว้ใต้นี้มินว่าน่ารักสุดๆไปเลยอะ และนี่ก็คือรีวิวนะคะ สาม kit ที่มาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ